อะไรทำให้กระตุ้นให้ทองคำมันเติบโตได้เร็วขนาดนี้ในช่วงปีนี้ครับ
สองปัจจัยหลักๆเลยนะครับมันคือสงครามกับเรื่องเฟดระหว่างผมให้ทองคุณคิมเหรียญหนึ่งเลยกับบิตคอยน์จริงๆเหรียญหนึ่ง
อืม อืม อา
คุณคิมรับอะไรครับ
นี่คือทรัพย์สินที่มาแรงแห่งปีนะครับ ทองคำและบิตคอยน์ทำจุดสูงสุดใหม่เป็นที่เรียบร้อย นักลงทุนต้องรู้อะไรบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมคิมครับ วันนี้เนี่ยบิตคอยน์และทองคำ all time high ทำจุดสูงสุดใหม่เป็นที่เรียบร้อยเลยครับสองทรัพย์สินที่มาแรงแบบนี้เนี่ยลงทุนอะไรดีนะฮะ ผมเชิญผู้เชี่ยวชาญจากทาง InterGold นะครับ คุณอุ้ยนะฮะ คุณธีรัตน์จุฑาวรากุล บริษัท InterGold Gold Trade ซึ่งเป็นผู้นำเข้าส่งออก และให้บริการลงทุนทองคำแท่งอยู่ในวงการเนี่ยมันมากกว่า 70 ปีครับสวัสดีพี่อุ้ยนะครับ อยากให้อุ้ยช่วยแนะนำว่า
สวัสดีครับ
InterGold เนี่ยหลายคนที่ไม่รู้จักเนี่ยคืออะไรครับ
ครับก็ InterGold ก็เป็นบริษัทให้การลงทุนทองคำแท่งนะครับจริงๆผมเปิดมาปีนี้เข้าปีที่14แล้วคุณคิมนะครับก็ตอนแรกๆเนี่ยตอนผมเปิดเนี่ยผมก็เน้นธุรกิจค่อนข้างที่จะไปขายร้านทองที่เป็น
ครับ
partner ร้านก็คือร้านทองทั่วประเทศนะครับคือเนื่องจากว่า
อืม
ธุรกิจดั้งเดิมของครอบครัวของคุณพ่อเนี่ยชื่อร้านจูเจ็บเซ้ง
อ๋อ
นะครับก็จริงๆเป็นร้านทองรุ่นแรกๆของประเทศเลยเปิดมา70กว่าปีแล้วพอเราทำ InterGold เนี่ย เราก็มีหน้าที่ทำทองแท่งเพื่อที่จะ supply ร้านทองทั่วประเทศเนี่ยนะครับเอาไปทำรูปพรรณหรือว่าเอาไป
อืม
ขายลูกค้าเขาต่ออะไรเงี้ยนะครับปีนึงเนี่ยเราทำทองคำแท่ง
อืม ครับ
supply ให้กับร้านทองทั่วประเทศเนี่ยเป็นหลักแสนแท่งต่อปีเราก็อยากทำการตลาดกับนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนทองคำเหมือนกัน
อืม อืม อืม
นะครับสิ่งที่เราทำก็คือเราก็เลยออกแอปพลิเคชัน InterGold แล้วก็แอปพลิเคชัน Gold2go ก็2แอปรวมกันทั้ง iOS แล้วก็ Android ก็มียอดดาวน์โหลดเป็นหลักแสนแล้วครับ
อะไรทำให้กระตุ้นให้ทองคำมันเติบโตได้เร็วขนาดนี้ในช่วงปีนี้ครับ
สองปัจจัยหลักๆเลยนะครับมันคือสงครามกับเรื่องเฟดนโยบายของเฟด
อืม อืม ครับ อืม
นะครับ สงครามเนี่ยมันปีนี้มันโตขึ้นมาจากสงครามทางตะวันออกกลาง
ครับ
นะครับแล้วก็ทางเฟดเนี่ยก็ มีข่าวว่าจะลดดอกเบี้ยนะครับข่าวมาแต่ต้นปีเพิ่งมันเริ่มลดจริงๆประมาณ
อืมๆๆๆ
quarter 3ใช่ไหม
ครับอืม
คือผมมองว่าจริงสินทรัพย์ไม่ใช่แค่ทองนะแต่ทั่วโลกเนี่ย
อา
มันเป็นราคาที่คนเขาคาดการณ์กันไว้ในอนาคต คนเขาเริ่มรู้แล้วว่า อิสราเอลเนี่ยจริงๆแล้วเขาโดนบุกตั้งแต่ตุลาปีที่แล้ว
อืม อืม
โดนรู้แล้วว่าต้องเอากลับแน่นอนต้องทำอะไรสักอย่างแน่นอนอิหร่านก็น่าจะไม่ยอม
อาใช่ๆ
ส่วนเฟดเนี่ยคนก็คาดการณ์อยู่ว่า น่าจะลดดอกเบี้ยปลายปีนี้แหละต้นปีกลางปีปลายปีต้องมีลดดอกเบี้ยนะครับพอมันมีความรู้สึกว่ามันกำลังจะเกิดขึ้น
ครับ อืม
นะครับ ราคาทองก็ค่อยๆ price in เข้าไป เป็นราคาอนาคตที่คนคิดล่วงหน้า
อืม อืมๆ
เอ้ยเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นเคยมีคนบอกว่าให้ buy on rumor แล้ว sell on fact ใช่ไหมครับ
อา อาๆ
นั่นแหละครับผมก็เลยคิดว่ามันเป็นการ buy on rumor นะครับ
อา
แต่ถามว่าเมื่อไหร่จะ sell on fact สักที
อา
เนื่องจาก fact มันยังไม่ชัดเจนต้องบอกก่อนว่า
อา
fact ตอนนี้เนี่ยสงครามก็เอ๊ะ จะมีไหมนะหรือไม่มีเอ๊ะมันก็ยังอาจจะมีอยู่หรือมันไม่มี
อืม
นะครับส่วนเฟดดอกเบี้ยก็จริงๆมันเริ่มชัดเจนละ
อืม
เริ่มชัดเจนผมว่าปัจจัยเรื่องเฟดเนี่ยน่าจะลดลงไปละแต่เรื่องสงครามยังมีอยู่แล้วมันก็ประกอบกับมีรัสเซียยูเครนเพิ่มขึ้นมาอีก
ครับ อาล่าสุดเพิ่งมาเลย
ปะทุเข้ามาอีก มันก็เลยมีความ ยัง buy on rumor ได้อยู่
อ่า
นะครับยังไม่เกิดการ sell on fact ขึ้นมา
ครับ
ครับ
ก็แปลว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่สงครามหลายพื้นที่ก็รุนแรงจริงๆนะมีการยกระดับขึ้นมาเยอะจากตั้งต้นออกกลางแล้วก็ทางยูเครนรัสเซียด้วยวันนี้เนี่ยเราเห็นทองคำเยอะเลยอ่ะ
อืม ครับ
โอ้โหถ้าผมจะเริ่มต้นเนี่ยผมต้องเริ่มจากแท่งไหนก่อนดีฮะเอาแท่งนี้เลยได้ไหมฮะ
แท่งนี้ใช่ไหมครับอันนี้ผมจะบอกให้อันนี้คือเขาเรียกว่าแท่งน้ำหนัก
อ่า
99.99 นะครับเดี๋ยวผมให้ดูมันมี2แบบมันมี2 แบบส่วนอันนี้นะครับอันนี้คือแท่งขอหยิบตรงนี้แล้วกันนะครับ
อ่า ครับไหนฮะ อ่า
อันนี้คือแท่ง 96.5 นะครับ
อ่า
ผมเทียบสีให้ดูก่อนว่าทอง2อันนี้มันแตกต่างกันยังไง
อืม
อันนี้คือทอง 99.99 เนี่ย
ครับ
คุณคิมเห็นสีรู้สึกมันต่างกันนิดนึงไหม
เออนิดนึงนะมันด้านๆอยู่ไหม
สี มันอย่างนี้ครับคือทอง 96.5 เนี่ยมันเป็นทองที่ผลิตมาจาก 99.99 ผสมกับ silver อีกประมาณ 3%
อ๋อครับ
นะครับส่วน 99.99 เนี่ยมันคือทองร้อยก็คือถ้าสมัยก่อนเรียกว่าทอง
เราเสริม
100%
ครับ
นะครับ มันจะสีมันจะออก อิ่มกว่านิดนึงมันจะมีความ
อิ่ม อธิบายแต่อิ่มคือยังไงฮะอิ่มคือยังไงฮะเออ
<laughs> ชมพูเรื่อๆ
โอ้โห ยากกว่าเดิมชมพูเรื่อยๆโอเคลองดูดิมันต่างไงฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าทองคำ 96.5 เนี่ยมันจะมีความเป็น yellow gold มากกว่า
96.5 กับ 99 เนี่ยในมุมของนักลงทุนที่เพิ่งจะเริ่มต้นเนี่ยนะครับต้องซื้อยังไงดีแล้วบางคนจะไปต่างประเทศจะ99ไหมหรือ96อะไรอย่างเงี้ยฮะข้อจำกัดมันคือไงบ้างครับ
คือผมก็ต้องบอกก่อนว่าทอง 99.99 นะครับ
อืม
จริงๆมันเป็นทองมาตรฐานทั่วโลก purity เนี้ย
ครับ
99.99 เนี่ยคือทั่วโลกเขาใช้กัน
อ่า
นะครับมีประเทศไทยประเทศเดียวเนี่ยที่ใช้ 96.5 นะครับ
อินดี้นะฮะเราอินดี้
เพราะฉะนั้น เวลาเราสมมติว่าไปขายเมืองนอกเนี่ย
ครับ
มันก็จะซื้อง่ายขายคล่องกว่าแต่ผมต้องบอกก่อนว่า
อ่า
99.99 เนี่ยมัน ทั่วโลกเนี่ยจะมีผมว่ามันมีหลักพันแบรนด์เลยมีแบรนด์เยอะมากเลยที่เขาทำแต่ว่าแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับจริงๆเนี่ยอันนี้มันจะเขาเรียกว่าแบรนด์ที่อยู่ใน
อืม อืม
LBMA
ครับ
นะครับ
อ่า
สามารถเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ LBMA list ได้นะครับจะมีอยู่ประมาณ60กว่าแบรนด์
คืออะไรฮะ LBMA คืออะไรฮะ
LBMA คือ London Bullion Association
อ๋อ
ครับถ้าเรียกก็เหมือนสมาคมค้าทองไทยเอาง่ายๆดีกว่าว่าสมมติว่า
เออ เออเออเออ
ประเทศไทยก็มีเหมือนกันนะ
ครับ
เราจะไปซื้อทองยี่ห้ออะไรพอมันดูมันจะมียี่ห้อที่สมาคมรับรองเหมือนกัน
ใช่ใช่จะมีตาเลยอย่างเงี้ย InterGold ขึ้นเลย
นะครับอันนี้ จะมีตา ใช่เช่นเดียวกันครับ LBMA ก็เหมือนกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักลงทุนจะซื้อทอง
อืมอืม
99.99 เนี่ย อยากให้นักลงทุนรู้ไว้นิดนึงว่าควรจะเลือกซื้อแบรนด์ที่อยู่ใน LBMA
อ๋อ
นะครับเพราะว่าเวลามันซื้อง่ายจะซื้อง่ายขายคล่องกว่าและไม่โดนกดราคา
อ่า อ่ามาตรฐานที่ดีใช่ไหมครับอืม
ถ้าเกิด ใช่ถ้าเกิดยี่ห้ออื่นบางทีบางร้านบางประเทศอะไรเนี้ยก็เขาก็อาจจะกดราคาได้
เหมือนเขาไม่รู้จักกันเนาะเขาก็แบบกลัวความเสี่ยงของเขา
อืม ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้คือ 99.99 แต่ว่า
อืม
มันมีข้อเสียนิดนึงพอไปขายในประเทศไทยเนี่ย
ครับ อื
บางร้านทองเนี่ยร้านทองตู้แดงบางร้านเนี่ยเขาอาจจะไม่รับนะเพราะว่าเขา
ครับ อ๋อ
มันไม่ใช่ทุกร้านที่รับ 99.99 บางร้านเขาอาจจะไม่แน่ใจคือต้องบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่บริโภค
ครับ
96.5 เขาก็อาจจะไม่คุ้นชินนะอาจจะมีบางร้านที่ไม่รับนะครับ
อืม อืม ครับ
96.5 เนี่ย
96
เดี๋ยวผมเล่าที่มาก่อน
อ่ะอยากรู้แล้วว่าที่จริงทำไมมันต้องมาแยกกันและเป็นไทยแค่ประเทศเดียวด้วยนะ
ทำไมประเทศไทยประเทศเดียว
เออนี่ต้องถามโดยตรงเลยจาก 70 ปีประสบการณ์นะครับผม
ครับ ครับคือเดี๋ยวผมเล่าประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ย ธุรกิจทองคำเนี่ยมันไม่ได้โตมาจากทองคำแท่งแบบนี้มันโตมาจากทองรูปพรรณนะครับ
อืม อ๋อ
แล้วทองรูปพรรณประเทศไทยเนี่ยลายมันก็ค่อนข้าง unique
ครับ
มันไม่ได้เหมือนประเทศอื่นประเทศอื่นเขาจะเป็นโซ่เป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมประเทศไทยก็จะเป็นลายกนกลายพิกุลลายสุโขทัยอะไรเงี้ยซึ่งไอการที่ช่างทองเขาทำลายพวกเนี้ย
เออ อา ยากเลย
การที่เขาใช้ทอง 99.99 คุณสมบัติของทองเนี่ยคือมันจะมีความนิ่ม
ครับ
พอมันนิ่มเกินไปมันชำรุดง่าย
อืม
ช่างทองก็เลยต้องมีการผสมโลหะบางอย่างเพื่อที่จะทอนเปอร์เซ็นต์ทองลงมาเพื่อให้ทองเนี่ยมันคงรูปได้
อืมอืมอืม ครับ
สมัยก่อนนะครับมันก็จะไม่ได้มีมาตรฐานอะไรช่างทองก็จะทำแล้วแต่ช่างแล้วแต่โรงงานสะดวกทำ98
อืม
97 ต่ำจนถึงต่ำกว่า90ก็มีแล้วแต่ช่างแล้วแต่โรงงานทำแต่ว่ามันก็เป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคเพราะว่าเอ๊ะซื้อราคาทองเดียวกันบางคนทำ90บางคนทำ 95ก็เลย
อืม อา ครับ อา ครับ
มีการจัดระเบียบนะครับก็สมาคมค้าทองคำประเทศไทยก็จัดระเบียบให้ทุกร้านเนี่ย
อืม
ผลิตทองที่ได้มาตรฐาน 96.5 ซึ่งเป็นมาตรฐานของทองคำประเทศไทย
ครับ อืม
นะครับก็ทองคำแท่งของประเทศไทยก็เลยล้อตามทองรูปพรรณ
ครับ
เพราะว่าทองคำแท่งก็เป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตทองรูปพรรณด้วยนะครับคือเวลานักลงทุนหรืออย่างผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่า
อา
ธุรกิจดั้งเดิมผมเนี่ยผมทำ business to business ทำทองแท่ง
อืม ครับ
supply ร้านทองเนี่ยเขาก็อาจจะซื้อทองแท่งไปผมไม่รู้นะเขาอาจจะซื้อไปได้2อย่างก็คือซื้อไปเพื่อไปผลิตรูปพรรณหรืออาจจะซื้อไปลงทุนมันซื้อได้2อย่างเพราะแต่ว่าถ้าเกิดซื้อ99ไปเนี่ยน่าต้องซื้อไปลงทุนอย่างเดียวอันนี้แต่ว่าข้อดีของมันก็อย่างที่บอกไปมันก็ซื้อง่ายขายคล่องผมเชื่อว่าร้านทองตู้แดงทุกร้านในประเทศไทยอ่ะผมว่าน่าจะรับทุกร้านนะครับที่เป็นทอง 96.5 ครับ
อืม อ๋อ อา อืม 96.5เนาะ ครับถ้าไม่รับก็มาเยาวราชได้นะครับมีหลายร้านที่รับแน่นอนนะครับ
ครับ
งั้นแปลว่าคนเริ่มต้นเนาะผมว่าจริง96ก็ซื้อขายคล่องในเมืองไทยแล้วคนไทยก็ใช้กันมีสภาพคล่องที่ดีนะครับแล้วก็แบบแข็งแรงนะครับเนี่ยผมดูแล้วแข็งแรงฟังเสียงก้องแก้งได้เลยอันนี้คือหน้าตาของ96กับ99ว่าต่างกันอย่างไรนะครับต่อไปอยากถามว่าถ้าวันนี้ผมจะเริ่มต้นลงทุนทองคำนะครับมันมีแท่งไหนที่แบบว่าเฮ้ยเป็นไซส์ที่เริ่มต้นได้บ้างครับเนี่ย
จริงๆก็เริ่มได้ตั้งแต่สมัยนี้มันเริ่มได้ตั้งแต่ต่ำมากครับตั้งแต่ 0.5 กรัม
0.5 กรัม
0.5 กรัมนี่ก็ถ้าเกิดเทียบกับราคาตอนนี้ก็ประมาณ
โอ้โฮ
พันกว่าบาท
1,000 กว่าบาทนะ
พันกว่าบาทครับ
เฮ้ย1,000 บาทก็ได้ทองคำไปแล้วนะ
แต่ผมต้องบอกว่าจริงๆมันได้ต่ำกว่านี้อีกนะคืออย่างตัวแอปพลิเคชันอันนี้คือ
เฮ้ยเออ
Gold2go นะครับอันนี้นี่คือสำหรับคนที่มารับ
ครับ
Gold2go จะได้แท่งลายนี้ไป
อืม
นะครับ จริงๆ Gold2go เนี่ยสามารถซื้อทองได้ตั้งแต่100 บาท นะครับคือแอปเนี่ยเขาจะคำนวณให้เป็นหน่วยย่อยนะครับแต่ว่ารับทองจริงเนี่ย
อ๋อ
ขั้นต่ำที่ 0.5 กรัมก็อาจจะต้องสะสมหน่อยให้ไปจนถึง
อา
0.5 กรัม
ถ้าไซส์อย่างนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยพูดคนเริ่มต้นผมว่าเหมาะกับการให้ลูกหลานนะตรุษจีนนะใกล้ถึงแล้วนะครับปีใหม่ก็ให้กันได้ให้เป็นของเล่นเดี๋ยวก็หมดนี่1,000เดียวเองนะก็เหมือนของ
ครับ
ถูกของเล่นหลายๆอย่างอีกนะครับ
เอาใส่ซองแตะเอียได้
แต่เอียเนี่ยหลานเห็นแล้วชอบเลยเนี่ยนะครับแล้วก็แบบเก็บสะสมได้แล้วพอมาเยอะขึ้นปุ๊บก็เอามาเปลี่ยนเป็นแท่งใหญ่ได้
ใส่ซอง ครับ
หรือถ้าแบบว่าไม่อยากเก็บแบบบางคนไม่มีที่เก็บผมเข้าใจนะบางคนอยู่คอนโดอยู่หอพักอย่างเงี้ยแล้วอยากจะออมอ่ะอยากจะมีชีวิตที่ดีออมเงินน่ะแล้วเก็บยากเขาก็นี่เลยแอปถูกไหมฮะ
ครับ ครับก็สามารถออมผ่านแอปได้นะครับก็เวลาออมเนี่ยก็คือเวลาเข้าไปที่แอปเนี่ย
อืม
ก็เลือกมันเลือกได้ตั้งแต่ว่าจะเอาน้ำหนักเท่าไหร่
ครับ
หรือบางทีจะเลือกเป็น DCA ก็ได้เลือกเป็น DCA ก็เลือกว่าเรามีเงินเท่าไหร่เราจะอยากจะตัดทุกๆวันที่เท่าไหร่ออกแบบอะไรเองได้หมดเลยนะครับมันจะมี
อา ครับ
customize ให้เลือกว่าอยากจะออกแบบให้ตัดเงินทุกวันที่1 15 30 อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ตัดได้หมดเลยนะครับแล้วก็พอถึงเวลา ออมครบก็เลือกที่จะรับทองมาเก็บหรือถ้าเกิดว่าไม่มีที่เก็บ
อืม
ก็ฝากไว้แล้วรอขายก็ได้
ครับผมอันนี้คือหน้าตาของการออมเงินนะครับอยากถามในมุมของผู้ที่เริ่มต้นลงทุนหน่อยครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยชอบทองคำแหละอยากจะเก็บทองคำแต่ว่าก็มีความกังวลเรื่องความเชื่อมั่นเพราะว่าบางครั้งก็โดนหลอกขายบ้างในทางของพี่อุ้ยมองไงบ้างครับ
ครับ ครับก็ช่วงนี้จริงๆผมเห็นข่าวเยอะเลย
อืม
คือไม่ใช่เห็นข่าวเราไปดู Facebook เราอะเราไถมามันมีแบบโฆษณาที่เรารู้เลยว่าไอ้นี่หลอกเพราะเราอยู่ธุรกิจเรามันสแกมแน่นอน
อืม สแคมแน่นอน เออ เออ
มันบางทีมีรูปผมเข้าไปมีรูป
<laughs> ด้วยนะ
มีรูป InterGold มีรูปมีหลายที่แล้วเข้าไปอะไรเงี้ยเราก็ทำได้แต่
เออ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 
report ไปนะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่ผมสังเกตเอาที่สังเกตได้ข้อหนึ่งเลยที่นักลงทุนต้องสังเกตคือว่า
อืมอืม
คนที่เขาเป็นตัวจริงในธุรกิจเนี่ย
อืม
ไม่มีใครมา commit หรอกครับว่าคุณจะกำไรเท่าไหร่แน่นอน
เออ
สมมติบอกว่าคุณกำไรลงทุน 1,000 ได้กำไร 10% ต่อเดือนอย่างเงี้ย
ครับ อา
อันนี้ไม่มีใคร commit แบบนั้นถ้าเกิดอย่างนั้นให้สงสัยไว้ก่อนว่าอาจจะไม่ใช่ของจริง
ครับ อืม
นะครับนอกเหนือจากนั้นผมก็คิดว่าการเลือกร้านทองที่อยู่ในสมาคมค้าทองก็พอเชื่อได้ระดับหนึ่งพอเชื่อถือได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็จริงก็ต้องเลือกแบรนด์ที่อยู่มานาน
อืม อืม อืม
เก่าแก่มีความเก่าแก่เพราะว่ามันก็สะสมความมั่นคง
ครับ
สะสมชื่อเสียงมา
อืม
ผมว่าคนที่มีชื่อเสียงเยอะเนี่ย เขาก็มี price to pay อยู่เขาก็ไม่กล้าทำอะไรอย่างผมต้องบอกของผมเนี่ย
อืม
QC ทุกแท่ง
โอ้โห
ทุกแท่งเลยแบบว่าถ้าต่ำกว่า 96.5 เนี่ยทำใหม่เลย นะครับคือเรารู้สึกว่าแบบ
เอาไปหลอมใหม่เลย
มันไม่คุ้มกับแบรนด์ที่เราสร้างมา
ครับ
ครับนิดเดียวก็ไม่คุ้มเกิดมีใครเห็นว่า 96.48 ไม่ได้ทำใหม่เลย
ทำไมของที่นี่มันต่ำกว่าปกติโอ้ไม่ได้เลยโอ้โหนี่เสียเยอะ
ไม่ได้เลยไม่ได้ จะเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนผมทำเกินด้วยนะตอนช่วงแรกทำเกินใครได้ทองผมช่วงแรกไปจะโชคดีจะ
โอ้กำไรเลย
96.52 53 มานั้นแต่ว่าช่วงหลังก็
อ่า
เนื่องจากเทคโนโลยีมันทันสมัยขึ้นมัน precise มากขึ้นเราก็ไม่ต้องเผื่อเยอะก็ทำให้มัน96.50หรือเกิน51 อะไรเงี้ยมานั้นครับ
อ่า อ่า นิดหนึ่งถูกไหมฮะมีทรัพย์สินตัวหนึ่งครับกำลังมาแรงเลยนั่นคือบิตคอยน์นั่นเองนะครับบิตคอยน์กับทองคำเนี่ยคนก็เถียงกันไม่จบไม่สิ้นทีพี่อุ้ยเนี่ยอยู่มานานมองได้ไหมครับ
ครับผมว่าละ ทั้งบิตคอยน์ทั้งทองเนี่ยสำหรับผมนะมันเป็นสินทรัพย์ที่มันเอาไว้ against พวกความไม่แน่นอนต่างๆในโลกนี้
เออ
ความสงคราม
อืม
วิกฤตการเงินเงินเฟ้ออะไรเงี้ยมันคือเวลาเรามีเหตุการณ์พวกนี้สินทรัพย์2ตัวนี้มันจะไปด้วยกัน
ครับ อืม
นะครับเพียงแต่ว่าบางทีมันกินกันมัน cannibalize กันบ้างบางทีแบบนักลงทุนกระเป๋าเดียวกันเอ้ยไปลงทองบางทีไปลงบิตคอยน์ก็สลับกันขึ้นสลับคือปีนี้มันทำ
เออ
all time high ทั้งคู่
ครับ
นะครับแต่ว่ามันคนละช่วงเวลากันมันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่นักลงทุนโยกไปที่อันไหนมากกว่ากันเอาผมขอเริ่มที่ทองคำก่อนละกันครับคุณคิมทองคำเนี่ยปีนี้เนี่ย
อืม
มันเป็นปีที่ร้อนแรงมากนะครับจริงๆร้อนแรงทั้งคู่แหละแต่ว่าทองคำผมตั้งแต่ผม
เติบโตแรงมากเลยนะหลายทรัพย์สินนะ เออ
ทำธุรกิจมาเนี่ยผมไม่เคยเห็นมันร้อนแรงขนาดนี้คือจริงๆผมอย่าว่าแต่14
เออ
ปีเลยผมว่าตั้งแต่ผมเกิดเลยดีกว่า
เออ
คือผมคิดว่า ทองคำที่ขึ้นแรงระดับ ต้นปี มกราเนี่ย 2,000 เหรียญ
อืม
สูงสุดเมื่อเดือนที่แล้วเดือนตุลาใช่ไหมครับอยู่ที่
เออ
2,790 ขึ้นมาเกือบ800
โอ้
เหรียญ
โอ้โหโหดมาก
800 เหรียญต่อปีเนี่ยไม่เคยมีไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ครับ
นะครับ ในส่วนของทองคำแท่งไทยก็เหมือนกันทองคำแท่งไทยเนี่ยผมไปเปิดดูเนี่ยมกราเพิ่ง
อืม
30,000 คนจำไม่ได้แล้วมกรา
อืม
33,500 นะครับตอนนี้ ตอนที่ทำสูงสุดเมื่อเดือนที่แล้วก็ประมาณ
ครับ
44,500 ก็ 11,000
อืม
นะครับถ้ามองในแง่ของไม่ได้มองแง่ของเปอร์เซ็นต์นะแต่มองในแง่ของว่ามูลค่าที่ขึ้นเนี่ย
อืม
ก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ขึ้นเยอะที่สุด
ครับ
นะครับในส่วนของทองคำผมมองยังไงต่อเนี่ยผมคิดว่าจริงๆมันมีปัจจัยเยอะ
อืม
คือผมว่าการที่จะ forecast ทองคำหรือ forecast Bitcoin เนี่ย
อืม
ในระยะยาวเนี่ยมันมีปัจจัยที่อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เรื่องสงครามเกิดมีสงครามเกิดมีเงินเฟ้อพุ่งมี
อืม
hyperinflation ที่ไหนขึ้นมามันก็อาจจะมีผลซึ่งมันเป็นเรื่องที่
อืมอืม
เราไม่รู้ไงเราคาดเดาไม่ได้นะครับแต่ผมมองในเชิงเทคนิคละกันผมมองในเชิงเทคนิคอย่างเดียวว่า
ครับ อ่า อืม
คือผมคิดว่าทองมันขึ้นสูงสูงมากแล้วปีนี้
อืม
นะครับแล้วก็ประกอบกับผมมีความรู้สึกว่านักลงทุนต่างๆด้วยกระแสอะไรก็ตามมีความรู้สึกว่ามีความเชื่อมั่นในทองมากเกินไป
อืม
นะครับผมเลยรู้สึกว่าทองคำเนี่ย ยังไปต่อได้ในระยะยาวนะระยะยาวแต่ผมมองว่า
ครับ
จะต้องมีการปรับฐานหนัก
อืม
นะครับปรับฐานหนัก คือผมคิดว่า ปรับฐานเท่าไหร่เนี่ย ผมก็เลย ทำการบ้านมานะครับผมก็เลยเอาเส้นฟิโบมาตีเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับฟิโบมา
อ่า โอ้โห สุดยอดเลย
ตีตอนประมาณสัก2 ปีที่แล้วที่มันทำจุดต่ำสุดประมาณ2 ปีที่แล้วมัน
ครับ
ช่วงพฤศจิกา 2022 นะครับเราก็ตีเส้นขึ้นไปจนถึงสูงสุดที่
อืม
2,790 วันที่ 30 ตุลา
อืม
ปีนี้นะครับ
ครับ
พอมาตีมาเนี่ย มันจะได้ฟิโบ 23.6 ที่ 2,530 แล้วก็
อืม อืม
38.2 ที่ 2,360 ผมต้องบอกก่อน
ครับ
2,530 เนี่ย ตัวเลขก็จะอุ้ย ต่ำจังมันเกิดขึ้นไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ
อ๋อ
เกิดอาทิตย์ที่แล้วแต่ว่าผมมองว่ามันมีโอกาสปรับฐานเป็นหนักกว่านั้นก็คือที่
โอ้โห
2,360 ผมคิดว่ามันน่าจะมีการปรับฐานใหญ่ๆก่อนเกิดว่ามันจะขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งนะ
อืม อืม
ผมคิดว่า อยากให้นักลงทุน มีเก็บ ไม้เก็บอะไรไว้ด้วยไว้รออะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าในระยะยาวผมก็ว่ามันก็ยังขึ้นได้นะ
อืม อืมอืม
ขึ้นได้ดีเลยแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ความสงครามความไม่สงบอะไรต่างๆด้วยเงินเฟ้อ
อืมอืม
มีแบงก์อะไรล้มหรือเปล่าอะไรมันก็เป็นตัวกระตุ้นพวกนี้นะครับแต่ในส่วนของ Bitcoin เนี่ยคือจริงๆผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ
อืม
นะครับแต่ผมก็ เอาข้อมูลมาประกอบแล้วกันว่าสมมุติว่าทองคำมันมีการปรับฐานจริงแล้วกันอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับสิ่งที่ผมพูดไปมันถูกขึ้นมาเนี่ย
อืม
Bitcoin ก็น่าจะถูกปรับฐานแบบเดียวกันเพราะว่ามันก็มีความไปในทิศทางเดียวกันประมาณหนึ่ง
อืมอืม
นะครับจากประวัติเนี่ยทองคำที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ย จุดที่ผมให้เป็น target เนี่ยคือ 2,360 ถ้าเทียบกับ
ครับ
2,790 เนี่ย
อืม
มันจะลดลงมาประมาณ 15%
อ๋อก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเออไม่เยอะอ่ะ
ไม่เยอะไม่เยอะฟังดูเหมือนเยอะแต่จริงๆไม่เยอะ
ไม่อ่ะ
แต่ Bitcoin เนี่ยจากประวัติศาสตร์เนี่ยตอน Bitcoin ผมแบ่งเป็น2 phase
อืม
เฟสแรกที่คนไม่ค่อยเชื่อกันไม่ค่อยเชื่อถือ Bitcoin เอ้ยหลอกหรือเปล่าอะไรพวกเนี้ยช่วงนั้นปรับฐานกันที
ครับอืม
70%
อ่าแรงมาก
แต่ช่วงหลังๆที่มันเริ่มมีนักลงทุนรายใหญ่มามี ETF มีใครมาลงทุนใช่ไหม
ครับเออ
มันก็ปรับฐานอยู่ที่ประมาณ 25% นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่า เกิดสมมติทองคำปรับฐานไปถึงเป้าที่ผมบอกจริงที่ 15% Bitcoin ก็อาจจะปรับได้ลึกกว่านั้นที่มัน 20-25%
ครับ อืม อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้น ในมุมผมเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่ผมคิดว่า ก็ควรมีในพอร์ตทั้งคู่นะ
อืม
แต่ผมมองว่า สำหรับผมผมเป็นคนไม่ค่อยชอบอะไรที่มันความเสี่ยงสูง volatile เยอะๆอะไรเงี้ยแบบว่าขึ้นเยอะลงเยอะเงี้ยมันเวลา
อืม อืม
ทำอะไรอย่างอื่นมันไม่ค่อยสบายใจ
อ่า
เราก็อยากจะอยู่ในสินทรัพย์ที่มัน volatile ต่ำลงหน่อยนะครับอย่างเช่นทองมากกว่า
อืม ครับก็เห็นว่าก็ดีทั้งคู่นะแล้วก็ตอบโจทย์เรื่องของการ
ครับ
hedge นะครับทั้งสงครามเงินเฟ้อหรือแบบวิกฤตเศรษฐกิจทั้งคู่อย่างเงี้ยบิตคอยน์เข้ามาเป็นทองคำดิจิตอลนี่เป็นทองคำโลกใหม่นะครับเดี๋ยวบิตคอยน์เนี่ยก็จะใหญ่มากแล้วก็แทนทองคำได้ในมุมของพี่อุ้ยอยู่มานานเนี่ยมองไงบ้างครับ
ผมขายทองครับผมก็ต้องเชียร์ทองคำอยู่แล้ว
<laughs> โอ้ถูกต้อง
<laughs> ครับคืออย่างนี้ผมให้คุณคิมดูอย่างนี้อันนี้ผมให้ดูนี่นะครับอันนี้คือทองคำนะครับนี่คือทองคำ
ครับ อ่า อ่
ข้างหนึ่งเป็นลาย InterGold ครับอีกข้างหนึ่งเป็นลายบิตคอย
ครับ
อันนี้เป็นทองคำที่เราทำขายจริงๆนะครับเป็นลายเป็นกิมมิคให้ลูกค้าทำขายเป็นลายบิตคอยสมมุติว่าคุณคิม
อ่า อืม
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับผม
คุณคิมครับผมมีของขวัญปีใหม่ให้คุณคิมแต่คุณคิมเลือกนะ
อ่าฮะ ครับ
ระหว่างอันที่หนึ่งผมให้ทองคุณคิมเหรียญหนึ่งเลย
อา
ทองคำบิตคอยเหรียญหนึ่งเลย
โอ้
กับบิตคอยจริงๆเหรียญหนึ่ง
อา
คุณคิมรับอะไรครับ
เดี๋ยวขอคำนวณก่อนนะครับบิตคอยน์ตอนนี้เท่าไหร่ฮะอ๋อมัน3 ล้านเอ้ย3 ล้าน น่าจะมากกว่านะ
ไม่เอาอันนี้ใช่ไหมเอาบิตคอยใช่ไหม
ไม่เอาน่าจะบิตคอยน์ดีกว่า
โอเค โอเคครับคือ ตัวอย่างที่ผมถามคุณคิมไปนะครับเมื่อกี้คุณคิมบอกว่าเอาบิตคอยซึ่งผมก็คงเอาบิตคอยเหมือนกันแหละ
เอาเอาเลยฮะเอา
<laughs> แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกนักลงทุนก็คือว่า
อา ครับ
เหรียญที่ผมกำลังโชว์ให้คนดูอยู่เนี่ยครับมันมีน้ำหนัก2บาท
อาครับ
นะครับ 2บาทถ้าเกิดเทียบเป็นราคาทองปัจจุบันก็ยังไม่ถึง 90,000 เลย 80,000 กว่าบาท
อืมๆ
นะครับเนี่ยที่บิตคอย3ล้านกว่า
อืม
จริงๆแล้วมันไม่ควรจะมีการลังเลมันไม่ควรจะมีการคิดนิดนึงมันควรจะตัดสินใจได้ทันทีเลยว่า
อืม
80,000 กับ 3 ล้านมันห่างกันเยอะเนาะเราไม่พูดกันแบบ2ล้าน5 กับ
ใช่
3 ล้านนี่มัน 80,000 กับ 3 ล้านมันไม่ควรจะมีการลังเลแต่ผมมีความรู้สึกว่าสัญชาตญาณมนุษย์ว่ามันเอ๊ะทำไมมันมีการลังเลนิดนึงเพราะอะไร
เออๆ อา ครับ
ผมรู้สึกว่าทองคำมันมีคุณสมบัติที่บิตคอยน์ไม่มีอย่างหนึ่ง
อืม
นั่นก็คือมันจับต้องได้
อา
มันถือได้แล้วก็ไอการที่มันเป็น physical มันจับต้องได้เนี่ยมันก็ lead to ความเชื่อมั่นของคน
อืม
และความเชื่อมั่นมันก็ lead to ความสบายใจของนักลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมนะผมรู้สึกว่า
อืม
คุณสมบัติอันนี้แหละที่เป็นความที่มันเป็น physical ที่มันจับต้องได้เนี่ย
อืม
บิตคอยน์ทำไม่ได้
ครับ
แล้วผมเชื่อว่ายังไงทองคำก็อยู่บิตคอยน์ไม่สามารถมาล้มได้โอเคอาจจะตีคู่กันมาได้แต่ว่ายังไงทองคำก็อยู่แล้วก็จะอยู่เหนือกว่า
อืม
ตลอดไป
โอ้โฮ สุดยอดคมกริบนะครับแต่ผมได้ยินว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของทองคำเนาะเราเอาเป็นทรัพย์สินที่ hedge นะครับหรือป้องกันความเสี่ยงหรือว่าถือว่าสบายใจทองสงครามเราไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นนะอินเทอร์เน็ตจะพังไฟฟ้าจะดับบางคนแบบโอ้โฮขีปนาวุธลงมาเนี่ยมันก็หายหมดนะครับแต่ทองคำเนี่ยอย่างน้อยเราจับยังอยู่กับมือเรา
อืม ครับ ครับ
นะครับเป็นความสบายใจแล้วพอความสบายใจตรงนี้แหละทำให้คนเวลาเกิดความวุ่นวายในชีวิตในโลกเนี่ยก็อยากจะเก็บทองคำ
ครับ
เข้าไว้ในกระเป๋านะครับทำให้ทองคำราคาขึ้นสูงในช่วงนี้เลยนะครับ
ฝากถึง นักลงทุนทองคำแล้วกันนะครับ
อา
คือ เนื่องจากว่าเราก็อยู่ในธุรกิจเราก็เห็นทองคำขึ้นลงเยอะผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับเมื่อเดือนที่แล้วตุลาเนี่ยผมจำได้เลยวันที่23ตุลาผมหยุดนะครับ23 ตุลาทองเนี่ยราคาขึ้นไป
อืม อืม ครับ
44,000 นะครับประวัติศาสตร์ไทยไม่เคยขึ้นมาก่อน
อา
44,000 นะครับบริษัทผมเนี่ยคนก็แห่กันขาย
อา
มีโฟลว์ขายมาเยอะมากเลยผมก็ต้องส่งออก
ครับ
นะผมรับทองลูกค้ามาผมต้องจ่ายเงินผมต้องส่งออกไปใช่ไหมครับ
อา ครับ
ผมก็ส่งออกไปเยอะมากเลยวันที่23ตุลา
อืม
นะครับ 44,000 นะครับคุณคิมครับวันที่31ตุลาครับ
ครับ ครับ
ทองลงกลับมา 44,000 เหมือนเดิม
อา
หนึ่งอาทิตย์หลังจากนั้น
ครับ
คนแห่กันซื้อครับ
เออ
ผมต้อง import กลับมาผมส่งออกไปแล้วผมต้อง
อา
import กลับมาเพื่อเอาทองคนซื้อผมก็ต้องจ่ายทองลูกค้าใช่ไหม
เออ ครับ
สิ่งที่เห็นคืออะไรครับ กระแสทองคำในประเทศไทยเนี่ยคนเชื่อมั่นอย่างรุนแรงมากเลย
อืม อ๋อ
มันผมไม่ได้คุยระดับปีนะผมคุยระดับ1อาทิตย์นะ
ครับ ครับ
44,000อ่ะคนแห่กันซื้อ
ครับ
แปลว่าคนต้องมีความเชื่อมั่นในทองมากแต่ในที่นี้คำว่ามากเนี่ยผมคิดว่าระยะยาวเนี่ยคนที่ซื้อ 44,000 เขาก็คงจะทำกำไรได้นะมันก็มีโอกาสจะขึ้นระยะยาวเหมือนกันแต่ว่า
อืม
โดยความเชื่อทุกอย่างเนี่ยผมอยากให้นักลงทุนมีการวางแผนที่ดีมี
อืม
strategy ในการลงทุนนิดนึง
ครับ
อย่างเช่น สมมติว่าถ้าเกิดจะซื้อ 44,000 เนี่ยอยากให้มีการแบ่งไม้เพราะว่า
อืม
ราคาทองเวลามันขึ้นมันก็ขึ้นแรง
ครับ
เวลาการปรับฐานมันก็อาจจะลงแรงได้เช่นเดียวกัน
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักลงทุนมีการแบ่งไม้ที่ดีเนี่ยสมมติว่าซื้อ 44,000 43,000 42,000 41,000 40,000 สมมติมีการไล่ราคาซื้อที่มีการวางแผนล่วงหน้าไว้
อืม ครับ
ก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาทองสมมติว่าลงไปต่ำอาจจะต่ำมากสมมติต่ำกว่า 40,000 แล้วกันไม่รู้เป็นไปได้หรือเปล่านะครับณวันนั้นคุณจะไม่ใช่เป็นแค่คนดูคุณยังเป็นผู้เล่นในสนามได้อยู่
อืม อืม อื
แต่ถ้าเกิดว่าคุณเทหมดหน้าตักไปด้วยความเชื่อมั่นด้วยกระแสของทองคำหรือด้วยอะไรก็ตามเนี่ย
ม อืม
คุณจะเป็นแค่คนดูแล้วอะ
เออ
คุณติดดอยแล้วอะ
ติดดอยอา
นะครับก็เลยอยากจะฝากนักลงทุนว่า ทองคำยังเป็นสินทรัพย์ที่ดีอยู่นะครับในระยะยาวยังดีอยู่
อืม
ถึงว่ามันจะติดดอยเราก็ เก็บทนเก็บไว้ได้เอาทองแท่งมาเก็บไว้กับตัวก็ได้แต่ว่าอยากให้มีการกระจายมีการแบ่งไม้การลงทุน
อืมอืมอืม อืม
ให้เหมาะสมเพื่อจะได้ทำกำไรได้ดีในระยะยาวด้วยครับ
ครับ ผมไปดูแอปของ InterGold มานะครับในApp Store เนี่ยก็มีทั้ง InterGold แล้วก็ Gold2Go สองแอปเนี้ยมันต่างกันยังไงแล้วนักลงทุนควรจะเลือกตัวไหนครับ
ครับก็จริงๆทั้งสองแบบเนี่ยออกแบบมาให้กับนักลงทุนคนละกลุ่มกันนะครับแอป
อา
InterGold เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าแอป InterGold เนี่ยก็สามารถใช้ได้กับทุกคนนะครับแต่ว่าด้วยลักษณะของวิธีการซื้อขายเนี่ย
อืม
แต่ละไม้ที่เข้าเนี่ยอาจจะต้องเป็นไม้ที่ใหญ่หน่อยนะครับอาจจะต้อง
อืม อ๋อ
มีการวางเงินมัดจำก่อนเพื่อที่จะซื้อทอง
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะ ลงทุนด้วยจำนวนเงินที่เยอะกว่า
อืม
นะครับ แต่ว่าก็มีแอปพลิเคชันสมมุติว่าคนที่ดาวน์โหลดมาไม่ได้ซื้อขายก็มีข้อมูลข่าวสาร
อืม
มีราคาทอง real time อัปเดตมีกราฟทองมีอะไรให้มีการสามารถ
อืม
สมมติต่อให้ไม่ได้ login ก็สามารถมีกดแจ้งเตือนราคาทองอะไรได้หมดนะครับสามารถตั้ง price alert อะไรได้นะครับแต่ในส่วนของแอป
ครับ เออๆ อืม
Gold2Go เนี่ย
อืม
ก็จะเป็นแอปที่เหมาะกับนักลงทุนที่รายย่อยหรืออาจจะเป็นนักลงทุนที่ไม่อยากจะวางเงินมัดจำก่อน
อืม อา
นะครับคือเนื่องจากว่าแอป Gold2Go เนี่ยเราทำ API ต่อเชื่อมตรงกับแบงก์ธนาคารต่างๆนะครับ
อา
อย่างเช่นสมมติว่าคุณคิมมี K Plus ใช่ไหมมีเงินอยู่ K Plus เงินก็จะตัดจาก
ครับอืม
K Plus เข้ามาที่แอปแล้วพอคุณคิมขายก็โอนกลับไปเข้าที่คุณคิมได้ที่
อืมอืม
K Plus คุณคิมได้เลย
อ๋อ
โดยที่ไม่ต้องมาแบบ มาวางมัดจำก่อนถึงจะสามารถซื้อขายได้อะไรเงี้ย
ครับๆ
แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของแอป Gold2Go ก็คือว่ามันสามารถซื้อเป็นหน่วยย่อยได้นะครับย่อยได้แค่ไหนก็ได้ตั้งแต่100
อืม
บาทนะครับ
ครับ
แต่ก็แล้วแต่นักลงทุนจะเลือกเป็นหน่วยย่อยเป็นเงิน หรือเป็นกรัมหรือเป็นบาทนะครับแต่ก็ซื้อสะสมไป
อืม
แล้วขั้นต่ำในการรับทองก็ต่ำมากเลยก็ 0.5 กรัมนะครับนักลงทุนก็อยู่ที่ไหนก็ลงทุนได้
อืม อา
อยากจะรับทองไม่สะดวกเราก็มีบริการ EMS มีประกันให้ด้วย
อ๋อ
ส่งให้ด้วย
ครับ
หายสมมติประกันเฮ้ยกลัวไม่กล้าหายหายเราเคลมให้ส่งให้ใหม่เลย
อา
หายก็ส่งอีก
อ๋อโอ้ยอย่าหายหมดเลยครับโอเคนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นรายย่อยหรือคนที่แบบจะเริ่มเนี่ยก็คือ Gold2go ดูเหมาะมากเลยถูกไหมครับ
ใช่ครับก็จะดูเหมาะกว่า
แล้วก็เชื่อมกับแอปแบงก์ผมถามอีกอันหนึ่งครับสุดท้ายเห็นว่าทาง InterGold เนี่ยลงทุนกับ research เยอะมาก
ครับ
ลงทุนกับการให้ความรู้เยอะมากตรงนี้เนี่ยเราให้ความสำคัญยังไงบ้างครับ
ผมก็ เป็นทั้ง นักธุรกิจแล้วก็เป็นทั้งนักลงทุนด้วย
ครับ
นะครับแล้วผมก็ผ่านมาหมดแล้วครับผมผ่านมาทั้งการ
อืม
ติดดอยติดเหวขาดทุน <laughs> อะไรพวกนี้คือ เงินจมอะไรผมผ่านหมดแล้วนะครับผมรู้สึกว่า
อืมๆๆ
ประสบการณ์ที่เรามีเนี่ย สมมติว่าถ้าณวันนั้นเนี่ยมีคนมาสอนเราความรู้
อืมอืม
ผมต้องบอกก่อนไม่ใช่แค่ความรู้ว่าวิเคราะห์ทองคำนะแต่สิ่งผมว่าความรู้ที่สำคัญสำหรับนักลงทุนคือ
อืม
money management
ครับอ๋อ
ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้เรื่องวิธีการจัดการบริหารพอร์ตของเราที่ดีเนี่ย
อืม
ผมอาจจะไม่ต้องเจอวันนั้นก็ได้
อ๋อ
ผมก็เรียนรู้จากวันนั้นมาแล้วผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมอยากจะมอบให้กับนักลงทุนจะเป็นลูกค้า InterGold หรือไม่เป็นก็ตาม
อืมอืม
คือผมว่า หากเรามี money management ที่ดีอ่ะ
อืม
เราอาจจะไม่ได้กำไรหวือหวาก็ได้นะแต่เราจะอยู่
อืม
ในโลกของการลงทุนได้ในระยะยาวอ่ะแล้วเราจะไม่หายไปไม่ใช่ต้องมา
อืมอืมอืม
cut loss หรือตัดขาดทุนอะไรไปเยอะๆอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมครับครับก็คือขอให้ยืนได้นานๆในวงการเนี้ยก็ถึงเป้าหมายทุกคนนะในการลงทุน
ครับ
นะขอให้ยังอยู่ได้แล้วก็มีวินัยแล้วก็มีการเติบโตตามแบบว่าขั้นบันไดของตัวเองอะไรเงี้ยก็ถึงเป้าหมายได้นะครับเนี่ยคุณพี่อุ้ยมากที่มาแชร์ความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับทองคำและการลงทุนทองคำแล้วก็เปรียบเทียบกับบิตคอยน์ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใครๆก็ซื้อทองได้ ซื้อขายทองอย่างไร้ข้อจำกัดกับแอปพลิเคชัน Gold2go ซื้อขายทองสะดวกตลอด 24 ชั่วโมง 7 วัน ด้วยฟังก์ชัน Go to Trade เริ่มต้นซื้อขายทองด้วยเมนูซื้อขายทองคำ ก่อนซื้อขายสามารถดูกราฟราคาทองคำเพื่อประกอบการตัดสินใจได้ที่แถบดูกราฟราคาทอง สเต็ปที่ 1 เลือกซื้อทองหรือขายทอง สเต็ปที่ 2 เลือกรูปแบบการซื้อขายเป็นแบบซื้อขายทันที หรือเป็นการตั้งราคา การซื้อขายทันที หมายถึงการซื้อทองคำตามราคาปัจจุบันทันที การตั้งราคาซื้อขาย หมายถึง เมื่อราคาทองตรงกับที่ตั้งไว้ ระบบจะซื้อขายให้อัตโนมัติ สเต็ปที่ 3 เลือกหน่วยที่ต้องการซื้อขายทอง โดยสามารถเลือกหน่วยเป็นบาททอง เป็นกรัม หรือเป็นเงินบาทไทยก็ได้ สเต็ปที่ 4 เมื่อเลือกการตั้งราคาซื้อขาย จะสามารถตั้งราคาและตั้งเวลาสิ้นสุดได้ ซึ่งหากไม่ตั้งเวลา การตั้งราคาจะไม่หมดอายุ สเต็ปที่ 5 เมื่อเลือกการซื้อขายทันที สามารถกดปุ่มด้านล่างได้เลย เพื่อซื้อขายทองในราคาปัจจุบัน สเต็ปที่ 6 สเต็ปสุดท้าย จะมีหน้าต่างแจ้งเตือนรายละเอียดทั้งหมดให้ตรวจสอบและกดยืนยัน เพื่อเสร็จสิ้นรายการ เมื่อการซื้อขายทองคำเสร็จสิ้น สามารถตรวจสอบประวัติการซื้อขายได้ที่เมนู ซื้อขายทองคำ รายการซื้อขายทั้งหมด ระบบจะแสดงขึ้นมาในแถบ รายการซื้อขายทั้งหมด ใครๆก็ซื้อทองได้ เริ่มต้นน้อยเพียง100 เดียว กับแอปพลิเคชัน Gold2Go ดาวน์โหลด Gold2Go ได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store